ครับวันนี้เราจะมาเก็บดอกอัญชันนะครับ
วันนี้เราเก็บ
ตามผมมาเลยครับ
พี่จ้าจ้า ตามผมมาเลยครับ ว้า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 
เก็บเลยครับ
เปียง
ไหนดอกอัญชันดอกอัญชันสีลาย
ดอกแบบนี้
ดอกแบบไหน
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
แบบนี้
เก็บเลยครับ
โบ
น้องบุ๊กเก็บได้ไหม
อุ้ย
เก็บพี่เบนเก็บเลยเบสช่วยพี่เบนเก็บหน่อย
แตก
อุ้ย
ไม่ได้ร้อนแล้วลูกเอาหมวกออกก็ได้
อันนู้น ไม่เก็บฝั่งนี้
เก็บอันที่หยิบได้ก็พอลูกเนี่ยฝั่งนู้นเต็มเลย อ่ะเก็บเลย
เบสเก็บฝั่งนั้น
เก็บเลยครับ
ไปนะครับ
ไหนน้องเบสเก็บไหน อันไหนเบสเก็บอันไหนครับ
อันนี้เก็บดอกอัญชันจะไปทำน้ำดอกอัญชันกันนะคะ
อันนี้ครับ
เราจะไปทำอะไรกันนะครับ
น้ำดอกอัญชันนะครับ
ให้ยายทำน้ำดอกอัญชันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้ำมันอยู่ข้างในอะครับ
มีตรงไหนอีกอ่ะน้องเบสไปเก็บตรงนี้
เฮ้ย ก็น้ำสีม่วง
มดนะครับ
น้องเบสไปเก็บตรงนี้
น้ำสีม่วงอร่อยอร่อย
อันนี้ครับ
อ๋อน้ำสีม่วงอร่อยอร่อย
เบนได้แล้ว
ไหน
โอ้ใช่
ไหนขอดูดอกอัญชันของน้องเบสหน่อยครับ โอ้โหสวย โอเค
เบสเก็บใส่มือไป
ดอกไหม
หมดยังน้องบุ๊กก็เก็บด้วยเหรอครับ
เบสก็เก็บใส่มือไปพอเบสเก็บเต็มมือแล้วเบสก็มาใส่ถุง
ไหนน้องบุ๊กเก็บด้วยเหรอครับ อ้าว
เบสเก็บเต็มมือแล้วเบสก็มาใส่ถุง
หนีไปแล้ว น้องเบสมาเบนมาฝั่งนี้ด้วยครับนี่ฝั่งนี้ครับนี่ตรงนี้นี่
ตรงนี้
ไหนตรงไหนมีอีกครับ ระวังมดมีมดไหม
ไม่มี
น้องบุ๊กไปพาไปดูกระต่ายเหรอ อ้าวตีกระต่ายได้ไงล่ะครับ ไหน
ไป
กระต่าย rabbit
ไป
rabbit
มู
rabbit หมูอ๋อ pig หมู ไม่ใช่หมู cow วัว cow วัวอ่ะไป
อุ้ยมีวัวด้วย
เก็บเสร็จยังครับเด็กๆเก็บเสร็จยังครับ
ยัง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 
ไหน
ยังเลยครับได้สองอันแล้วครับ
ได้สองอันแล้วเหรอ
พี่ดูอีกอันหนึ่งครับ
ใส่ถุงนะพี่เบนครับ
อุ้ยมาใส่ถุงให้พี่
ดูอีกอันหนึ่งเลยครับ
น้องบุ๊ก น้องบุ๊กช่วยพี่เบนเก็บพี่เบสเก็บไหมลูก
มา
ไหนแม่ดูดอก
พี่ดอก
อันนั้นยังไม่บานครับ เอาอันที่บานหนุ่มฝั่งนู้นฝั่งนู้นมา
เอ้ยฝั่งนู้น
ตรงนั้นน่ะแฮ
เอ้ยตรงนี้ก็มี
ตรงนี้มีสีม่วงอีก
เงิน
สีน้ำเงินเหรอเอาค่อยๆเด็ดครับ
อุ้ย
หมวกไม่ต้องใช้แล้วมั้งลูกไม่ร้อนแล้วลูกถอดออกลูก
มันล่มแล้วเนี่ย น่ะ
นี่
ไหน โอ้เอาใส่ถุงเลยไหนของพี่เบน ไหนอันซันของพี่เบนโอ้ได้เยอะยังไหนดูสิ
ขา
ได้กี่ดอกแล้ว
บก
ว้าวเอาไป
มาที่เบ็ดมา
<laughs> น้องบุ๊กช่วยเก็บด้วยเหรอน้องบุ๊ก
ไปออกไปไปไป
ไหนน้องบุ๊กดู
โอ้ยโดนดอกอัญชันแล้ว
ระวังโดนไอ้นี่น้องเบสเอาหัวออกเอาหัวออกน้ำแหลมใบไม้แหลมลูกดูระวังโดน
ระวังนี้นะกระบองเพชร
กว่าจะได้
ดูกระบองเพชรด้วยนะ
ไหนอะ
นี่ไงที่แหลมแหลมโดนไม่ได้นะครับเอาหล่นแล้วไหนดูอัญชันของน้องบุ๊กหน่อยสิ
อุ้ย ไม่
โอ้ว้าว
ตรงนี้ดิ ตรงนี้มีดอกเพียบเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ไหนอัญชันของน้องบุ๊กไหน
แม่ตาบุ๊ก
ไปใส่ถุงให้พี่เบนเลย
ตรงนู้นมีเยอะตรงนู้นมีเยอะ
ตรงไหนมีอีกครับ เอาตรงนี้ก็มีอีกเหรอเอาเก็บไป
นี่
ยายบอกให้เอาเยอะไหม
เอาเยอะๆเลย
เอาเยอะ เอาให้หมด
เอาเยอะๆเลยเหรอ
ทั้งหมดที่เห็นมุ่งที่เห็นเงินน้ำเงินเนี่ย
หนูเดี๋ยวต้นไม้เสียลูก
นี่บาทเลยเนี่ย
หนูมานี่ลูก ไหนครับ เอายังครับยังเอาที่บานแล้วสิครับ
โหหยิบไปแล้ว
อ้าวไม่เป็นไรเอาใส่ไปนี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่บานลูก เห็นไหมข้างล่างเนี่ยบานแล้วเก็บไปลูกไป น้องมุกเด็ดมา
เด็ด ได้แล้วครับ
ไหน
อุ้ย
โอเคเอาใส่ถุงให้พี่เบนเลยครับ
เอามาทำน้ำดอกอัญชันนะคะนี่ครับ ดอกอัญชัน
เดี๋ยวมาดูกันว่า
ร้อนเลยอ่ะ
น้ำดอกอัญชันของน้องเบนจะอร่อยไหม
ต่อไปเรา จะเก็บดอก
ดอกลีลาวด
ลีลาวดีไปประดับแก้วน้ำดอกอัญชันของเรากันนะครับ
ี ไป แก้วน้ำของเราจะได้เป็นไงครับ
แก้วน้ำของเราจะได้ครับอุ้ย
สวยใช่ไหม
บ้าน
อีกดอกนึงครับ
ดอก
ระวังยางนะลูก
ยางคือไหนอะ
ยางที่เป็นขาวๆอะลูก
ขาวขาว
เด็ดมาอ้าวไม่เอาอันนี้ไม่อันเล็กไม่เอาเอาดอกไม้สิลูก
อ่ะ
อันนั้นทิ้งไปเลย
ที่มันอยู่ข้าง
เร็วๆเดี๋ยวยางหลุดใส่
อุ้ย
เดี๋ยวไปล้างมือไม่เป็นไรครับเร็วๆลูกเด็ดออกมาเดินสูงๆโอเคมา ไปลูกไป โอเคไหนดูดอกไม้สิสวยไหม
ครั
ไหนดูโอเคเอาหล่นเลยไหนดูใหม่
บว่ายตก นี่
โอเค
ดอกอัญชันที่ผมเก็บมาเมื่อกี้คุณยายทำเสร็จแล้วครับ
เป็นน้ำดอกอัญชันนะครับ
เป็นน้ำดอกอัญชันนะคะ
อู้น่า
อยากกินไหมครับเด็กๆ
กินจังเลยขอกินด้วยได้ไหม
น้องบุ๊กชอบไหมครับ
ตลกอ่ะ
น้องบุ๊ก อร่อยไหม
อร่อย
ยกมืออร่อย
แม่ครับ
ไม่ซูมเหรอ
ได้ครับได้ครับแท็กซี่มันออกจากบ้านไป
ไม่ซูมของกินเหรอ ช่างมันเถอะลูก
นี่นะน้ำดอกอัญชันเราได้แล้วนะคะ
ไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
จอด้วยนะคะ บ๊ายบายบา ยไปเก็บ